สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กันใน Gangstar Vegas เจ้าเก่านะครับ จากช่องที่แล้วไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะ มาสนใจนี้ดีกว่านะครับ นี่เราเล่นซื้อของการซื้อขายใน downtown นะผม แม่ แมวเหรอ เพราะ กินฝรั่ง อร่อย นะผม แล้วก็ที่มีคนต้องการแล้วก็พร้อม สี่ล้อสยอง นะเพื่อนผมมาได้คันนี้แล้วครับผมโคตรโหด ผมยังอยากได้คันนี้เลย2 ล้านกว่าต้องเก็บตังค์แล้วซื้อ นี่โอ้โห จากเซ็ตเท่านั้น นี่โคตรเท่นี่ก็เท่นี่ก็เท่ วันนี้ยิ่งเท่หนัก นี่เท่นี่ก็เท่นี่ก็เท่ ฮะคันเมื่อกี้ คันสุดท้ายนี่ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะมันมีอยู่แล้ว เล่น30 วันรับฟรีไปเลยโอเค รถตำรวจ165นะครับผม ยังมีแค่5,000อยู่เลยตังค์
กินเยอะๆทีนี้อร่อยเนี่ย
165เพชร
อร่อยไหม
อร่อยฮะ เอาเกี๊ยวเปิ้ลนะผม น่าสนใจ เดี๋ยวได้คันนี้ต้องไป VIP อ่ะ บาลิสตี้เลเวล1 <laughs> รถโรงเรียนปีศาจ โคตรโหด เทนเดอร์ไลเซอร์เลเวล1 แทรกเตอร์เลเวล1โรลิมัสเลเวล1เหมือนออปติมัสเลย สงสัยเขาตั้งชื่อเหมือนกันครับผมแต่ว่า ตั้ง ห้ามตั้งชื่อให้เหมือนกัน พยายามทำให้เหมือนกันแต่ต้องตั้งชื่อไม่ให้เหมือนกันแค่นั้น คราวนี้หาง่ายมากเลยนะ แต่สีแบบนี้หาไม่ได้ หน้าผมเลือกรถอันนี้แล้วกัน รถผมนั่นละ สีดำ สีเขียว เอาสีนี้แหละ สีดำแหละเท่ดี นะครับ ขอไปที่หายไปนานนะครับผมนอกจากที่แจอัดไปแล้วแหละแต่ว่า พอจะลงมันลงไม่ได้อะ ก็เลยต้องทำอะไรอีกมากมายเลยนะ โอเคนะครับผม มากันเลยอ่ะผิดข้าง นะครับผมเป็นด้านนี้ใช่ไหม เป็นด้านนี้นะ เป็นไหนวะเนี่ย โอ้โหส่งเยอะแยะเลย เวลาก็ ไม่จำกัดแล้วมั้ง ไม่รู้ขับไปแล้ว เออล้มเสาไฟฟ้า ไหนวะ ชน <laughs> ชนเลย จะบอกว่าอยู่ในนี้ อยู่ในนี้นี่เอง โอ้นี่อย่างเจ๋งเลยโอ้โหเจ๋งไหนล้มเสาไฟฟ้าไปหลายต้นแล้วเนี่ย <laughs> ชนถังขยะไปอีก ต้องทำสถิติแบบเวลาให้เหลือน้อยที่สุดนะ ทำให้เวลาส่งของอะผมได้เวลาน้อยที่สุดนะ ถ้าต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุดนะผมแค่นั้นแหละ ถ้ามีเวลาจำกัดเดี๋ยวผมเลิกเล่นเลย นะครับโอ้ยรถอะไรอ๋อ ลงไปส่งให้เขาก่อนนะ ของมาส่งครับ ขอบใจนะไอเวน <laughs> ขอบใจนะไอเวนโอ้โหอยากจะยิงทิ้งมากเลย อุ้ยตำรวจ ไม่รู้อีกเหรอว่าส่งของเถื่อนน่ะ อยากจะชนจริงเฮ้ย โทษทีแค่ขับเฉียว <coughs> มีตรงนี้ด้วยอ๋อน่าจะมาส่งตรงนี้ก่อน เอ้ย กลับไปจอข้างในดีกว่า ถอยไป ชนเลย เฮ้ยเอาของมีของพอดี อ๋อแล้วมันอยู่บนตึกนะ โอเคเก็บ 5,650 บาท นะครับ เฉียวโอ้ไม่เฉียวว่ะชนไปเต็มๆเลย ปีนมาทำไมเนี่ย ต้องมาปีนอีกแล้วเหมือนภารกิจไอ้นั่นเลยแต่อีแมนอะ อีแมนภารกิจแรกนะผมขออีแมน ต้องมาส่งของตรงนี้ ตอนนั้นก็วิ่งตามมาทีละ แล้วสุดท้ายมันก็โดนซ้อมเรายังไม่ได้ซ้อมมันเลย โอเคไปกันได้เลยโอเคไปกันเลยอะไร จะไปไหน อยากจะสับหัวทิ้งจริง โดดจ่อ ผู้หญิงจะ ทำอะไร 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 เดินวนนั่นแหละ ไม่ขับรถชนก็ ไม่ขับ แบบเราไม่ขับรถชนนั่นก็บุญแล้วนะเนี่ย อุตส่าห์ฟันเอา มันหนักกว่าเก่าอีก ขับรถชนยังพอไหว แต่ฟันจะได้ตายไปให้หมด เราจะไม่ชนเลยเลย ชนไปแล้ว1 2 3 4 ก็อยู่ไหนวะ อยู่ในนู่นเหรอ ที่สุดท้ายนั้นมันจะมีอะไรแปลกๆป่ะมา ขับผ่านมาได้ไง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
อ้อเชิด ต้องปีนไปส่งอีกแล้วเหรอ ขี้เกียจปีนเว้ย
เสียชีวิตจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
เดี๋ยวยิงทิ้งเลย
ผู้บัญชาการทหารอากาศก็ขอให้ครอบครัวภูมิใจ
ต้องปีนทางไหนวะเนี่ย
ทหารทั้ง 3นายได้ทำเพื่อกองทัพค่ะ
อ๋อ ก็คือไอ้เมื่อกี้ก็ใช้ได้แบบนึงนะผม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนาวาอากาศตรีพิสิทธิ์เตชะเสนเรืออากาศเอกอลงกรณ์จันทร์กระจ่าง2นักบินและพันจ่าอากาศ
เฮ้ยนั่นอะไรอะ ทำไมรู้สึกสีแปลกๆพุ่งไปดูดิ แท็กซี่สีเขียวมีด้วยเหรอ
พุทธรักษาช่างเครื่อง ที่เสียชีวิตจากเหตุ
นะครับใครอยากได้ก็มาตรงนี้แล้วกันนะครับผม
โดยมีพลเอกอุดมเดช
mark map ไว้ให้ ประมาณ
กระทรวงกลาโหมเป็นประธานในพิธีพระราชทาน
ตรงนี้นะครับผม บนของ map นะครับผม
อภิธรรมในคืนแรกขณะที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
ด้านบนซ้าย ตรงนี้นะที่ผมอยู่น่ะ
พระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
โอเค แต่เราจะขับคันนี้ไป คันนี้มันเท่กว่า
เลขานุการ
หน้ามันหยุมดี
เป็นผู้แทนอัญเชิญพวงมาลาวางหน้าหีบศพ
โอเคนะครับผมแท็กซี่กระจอกกระจอกถอยไป
ซึ่งครอบครัว ทหารที่เสียชีวิตต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้
ต้องไปส่งอีกแล้วใช่ไหม 5 นาทีแล้วเนี่ย
สำหรับบรรยากาศที่ศาลาทักษิณาประดิษฐ์ก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าเพราะครอบครัวและญาติพี่น้องยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียแบบกระทันหันในครั้งนี้
คนคอยคงบอก เฮ้ย มาส่งเร็วๆหน่อย หรือว่าขับเครื่องบินมาส่งใช่ไหมจอดถึงที่เลย อือฮึ
ขณะเดียวกันก็มีข้าราชการกองทัพอากาศตลอดจนประชาชนทั่วไปร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายด้วย
ไหนวะทางขึ้น
อากาศเอกตรีทศสนแจ้ง
มันอยู่ข้างบนเนี่ย
ซึ่งเดินทางมาร่วมพิธีก็กล่าวแสดงความเสียใจกับครอบครัวบิดาและมารดาของทหารที่เสียชีวิตว่า
อย่าบอกต้องไปขึ้นทางนั้นอีกอะ มันน่าจะมีทางนะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนแป๊บนึง จำได้มันมีบันไดให้ขึ้นอะ
ได้ภาคภูมิใจในตัวลูกชายที่ได้ช่วยกองทัพอากาศช่วยประเทศชาติซึ่งกองทัพอากาศยืนยันจะไม่ทอดทิ้งครอบครัวของทหารทั้งสามนายเช่นกัน
โอ้ยชนทำไมเนี่ย นี่ไง ขับมาให้ตรงนี้เลย <laughs> ขึ้นบันไดเลย
สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมจะมีทั้งหมด7คืนโดยทางกองทัพอากาศรับเป็นเจ้าภาพตั้งแต่คืนนี้ถึงวันที่5 กรกฎาคมและมีกำหนดพระราชทานเพลิงศพในวันที่7 กรกฎาคมเวลา
ชน ชน โอเค
16 นาฬิกาที่ฌาปนสถานกองทัพอากาศวัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้ค่ะ
ไม่ต้องรีบมาแล้ว ราคาของสมัยนี้นี่มัน
หลังจาก
ถูกใช่ไหมล่ะ
พิธีสวดพระอภิธรรมคืนแรกเสร็จสิ้นแล้วนะคะส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะสวดพระอภิธรรมเป็นคืนที่2เริ่มในเวลา
เป็นไงบ้าง ก็ดีอ่ะ
18:30 น.ค่ะ
เอาหายไปไหนแล้ว
สีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะ
อีแมนหาย เอาผม ตามอีเวนต์ก่อนดีกว่า
ค่ะจากเหตุการณ์นี้นะคะทำให้ผู้บัญชาการทหารอากาศเตรียมที่จะมีการปรับแผนค่ะจะใช้เทคโนโลยีแทนกำลังพลนะคะที่บริเวณสถานีเรดาร์บนภูเขาสูงทั่วประเทศเพื่อป้องกันความเสี่ยงในขณะที่กองทัพอากาศเตรียมจัดซื้อเฮลิคอปเตอร์รุ่น
ขึ้นรถขึ้นเรือดีกว่า
EC 725นำมาใช้แทนรุ่นฮิวอี้ที่หมดสภาพค่ะ
โอเค
พลอากาศเอกตรีทศสนแจ้งผู้บัญชาการทหารอากาศระบุว่าเตรียมที่จะปรับแผนนะคะโดยจะนำเทคโนโลยีอื่นๆทั้งไฟเบอร์ออปติก
อ้าวลงใหม่อะ จบแล้วคันนู้นก็ได้ เอาว่ายน้ำยังเร็วกว่าอีกอะ <laughs> แต่ขับเรือไงก็ต้องเร็วกว่าอยู่แล้ว
ใช้แทนสถานีเรดาร์ตามภูเขาต่างๆเพื่อลดความเสี่ยงกำลังพลที่เดินทางส่งกำลังบำรุงตามสถานีเรดาร์
คันนี้เร็วมะ
ส่วนความคืบหน้าการตรวจสอบสาเหตุอุบัติเหตุในครั้งนี้
น่าจะเร็ว โอ้ช้าเลยเนี่ย
ทางนิรภัยการบินได้ลงสำรวจพื้นที่แล้วเพื่อเก็บหลักฐาน
ไม่เอาดิเกมค้างไม่ค้างเย่ดีใจไม่ค้าง
หลังจากนี้จะนำซากเฮลิคอปเตอร์กลับมาตรวจสอบที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองคาดว่าต้องใช้ระยะเวล คน
เรามีสถานี
นะครับ
ถ่ายทอดสัญญาณที่อยู่บนเขา หลายสถานีสัญญาณถ่ายทอดสัญญาณ
มาแล้ว
สถานีนี้เป็นสถานี
อีกคันหนึ่ง
ที่ค่อนข้างจะลำบากที่สุดเพราะไม่มีทางไม่มีถนนที่จะขึ้นไป ก็ใช้เฮลิคอปเตอร์นี้นะครับ
แข่งไหมพวก
ก็ในอนาคตก็มีแผนที่จะ ปรับอาจจะใช้เทคโนโลยีอย่างอื่นนะครับที่จะมาทดแทนเรื่องของไมโครเวฟ
ผู้บัญชาการทหารอากาศยังบอกด้วยนะคะว่าทางกองทัพอากาศเตรียมที่จะจัดหาเฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางสำหรับค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบแบบ EC 725 จากบริษัท Airbus ประเทศฝรั่งเศส เพื่อให้ครบ 12 ลำ ซึ่งขณะนี้มีประจำการอยู่กองบิน
ไปเลย
2 จังหวัดลพบุรีจำนวน 4 เครื่องค่ะ เพื่อจะมาทดแทนเฮลิคอปเตอร์รุ่นฮิวอี้ที่จะปลดประจำการจำนวน
อ๋อล่วง
10 เครื่องจาก 20 เครื่อง ส่วนการพัฒนาเครื่อง UAV นั้นเป็นอนาคตของทุกกองทัพในทั่วโลกนะคะ โดยเครื่อง UAV ปัจจุบันมีขีดความสามารถมาก เพื่องดการใช้เครื่องบินและคน
ไปเลย
ทั้งนี้เครื่อง UAV มีหลายชนิด มีหลายขนาดค่ะ แต่การใช้ต้องมีองค์ความรู้ที่มาก ไม่ว่าจะเรื่องภูมิศาสตร์สนเทศที่จะต้องนำมาประกอบกันในเรื่องการแปลความภาพถ่ายและแปลความในระบบต่างๆด้วย
ประมาณนี้ได้มั้ง ดันให้อีกหน่อย
ก็สร้างความสะเทือนใจให้กับคนไทยทั้งประเทศนะคะ โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ก็ได้มีการโพสต์ไว้อาลัยอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะภรรยาสาวของหนึ่งในนักบินที่เสียชีวิตค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวด้วย
เรียกว่ายน้ำ
นั่นก็คือแฟนสาวของคุณแม็กซ์หรือว่า
อุ้ยว่าไปไหน
เรืออากาศเอกอลงกรณ์จันทร์กระจ่าง
เรือชน
หมวยนะคะวันนี้ได้มีการเปลี่ยนภาพโปรไฟล์
เหยียบ
Facebook เป็นภาพคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีการโพสต์ภาพข้อความไลน์ที่ส่งหาแฟนหนุ่ม
เป็นไรวะ ยิงก็ให้เลยเป็นไรเนี่ย
หลังจากที่ทราบข่าวว่าคุณแม็กซ์นั้นเสียชีวิต
สับ
ใจความส่วนหนึ่งระบุว่าหมวยรักแม็กซ์มากนะคะหมวยจะเข้มแข็งให้ได้อย่างแม็กซ์เราจะรักกันไปจนตาย
ฮะ เปล่านะ ไม่ทำอะไรแล้วเสียงอะไรข้างบนเคร่งเคร่ง
ทุกชาติหมวยขอเป็นภรรยาของแม็กซ์คนเดียวหมวยจะอยู่อย่าง
แบบเสียงตู้มอะไรข้างบนเนาะ วิไอคันนี้
ภูมิใจในฐานะภรรยานักบิน
คันนี้ คันนี้ด้วยคันนี้ลงมา
ผู้ทำหน้าที่เพื่อชาติจนวาระสุดท้ายของชีวิต แม็กซ์ต้องเป็นเทวดาอยู่บนสวงสวรรค์
มาแล้วมาแล้วลงจากรถมา
คอยดูหมวยคอยปกป้องหมวยนะคะ
ฟัดกันไหมครับหมวย
ขณะที่ชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะก็แห่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็แสดงความเสียใจกับแฟนสาวเป็นจำนวนมากนะคะ
เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม โอ้ อย่ามาอย่ามา
นอกจากนี้ทางด้านเฟซบุ๊กส่วนตัวของเรืออากาศ
ก็จอก ตำรวจมาฟัดกันเอาตำรวจ
ดูก็แอคท่าหล่อมะ
ก็ เช่นเดียวกันค่ะ
ก็หล่อนะ
ตัวได้แจ้งกับเฟซบุ๊กบอกว่า
ตำรวจเดินชน
คนที่เสียชีวิตแล้ว ในหน้าเฟซบุ๊กก็มีปรากฏคำว่า
เราโดนตาม
remembering หรือระลึกถึงนำหน้าชื่อตัวเองขึ้นมา เพื่อระลึกถึงนักบินผู้ล่วงลับค่ะ
เข้าหลังเข้าหลัง
นอกจากนี้นะคะทางด้านพี่สาวคนสนิทของแฟน
ขอร้องละ
เรืออากาศเอกอลงกรณ์จันกระจ่างหรือว่าคุณแม็กซ์นะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ขอสักอันหนึ่งก็พอ แม่ไปกินมะม่วงที่บ้านป้าแป้นอะ
ถึงนักบิน น้องหมวยแฟนสาวของนักบินด้วยโดยบอกว่า
นั่นแหละ มันกัดลิ้น เจ็บมาก
น้องแม็กซ์คะ
โอ้ยตกใจ
น้องหมวยรับน้องแม็กซ์กลับบ้านด้วยตัวเองเลยนะคะ
เอาตำรวจ
ไม่ต้องห่วงนะคะพี่จะช่วยดูแลน้องหมวยเอง
โจ้
เข้มแข็งมากสมกับเป็นภริยาทหารกล้าอย่างน้องแม็ก
โอ้โห หลุมสองอะ
หมวยพร้อมมากที่จะทำหน้าที่แทนแม็กซ์ทุกอย่าง
หลุมสอง ได้ไงได้ไง
แม็กเฝ้าดูหมวยอยู่บนสวรรค์ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อความจากพี่สาวคนสนิทของคุณแม็กซ์นะคะ
อยากทำให้มึนจังเลย
ไปดูกันต่อเรื่องของสถานการณ์ไฟใต้กันบ้างครับล่าสุดนี้ก็ยังคงเกิดเหตุความไม่สงบอย่างต่อเนื่องเพราะว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุไม่สงบบางส่วนประกาศว่า
หลับ โดนต่อยบ้องหูหลับเลย
ถ้าก่อเหตุในช่วงสุดท้ายของการถือศีลอดเพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะหมดเดือนรอมฎอนเนี่ยนะครับ
แล้วมันอะไรขนาดนี้เนี่ย
น่าคุณมากทำให้ล่าสุดนี้ก็ต้องวางกำลังคุมเข้มนะครับ
อ๋ออย่าแป๊บนึงนะ
และเหตุการณ์ล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่นราธิวาสครับมีคนร้ายนั้น
ขอแป๊บนึงนะ เราขอไปพกระเบิดก่อน
มีทั้งบาดเจ็บและมีทั้งเสียชีวิตด้วยนะครับเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและก็ชุดพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนราธิวาสเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับหลังจากคนร้ายเนี่ยลอบวางระเบิดสังหารทหารชุดสันติสุขที่
รู้สึกว่าของมันจะหนักเกิน ระเบิด ระเบิดอยู่ไหนจ๊ะเราจะเอาระเบิด
402 บนถนนปากทางเข้าโรงเรียนดาลุนฮิสมะบ้านปูงกตำบลกาลุซาอำเภอระแงะจังหวัดนีราธิวาส
นี่ระเบิด ม เอาไม่มีแล้วเหรอ
เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับก็ทำให้ทหารบาดเจ็บ 3นายเสียชีวิต1นายในช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ระเบิดปิงปอง
ในที่เกิดเหตุพบหลุมลึก1เมตรความกว้างเนี่ยก็ประมาณ1เมตรแล้วก็พบชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องที่คนร้ายประกอบเอาไว้ในถังแก๊สปิกนิกน้ำหนัก20กิโลกรัม
โทษหมดละ อยากจะใช้จัง ระเบิดขวด
จุดชนวนด้วยวิทยุสื่อสารครับ
เลเวล 1 แต่ไม่เอาดีกว่า
นั่นคือเหตุการณ์ที่นราธิวาส
โอ้สวยละตำรวจ
คราวนี้อีกหนึ่งพื้นที่ครับที่ตากใบพันตำรวจเอกรัฐบวรบำรุงรถ
เฮ้ยโดนชนโดนชน แต่มันน่าโยนจริงๆอะ เอาคันนี้หน่อยละกัน
ก็จบเหมือนเดิม
ชนเขาให้เลย รถคันนี้แหละชอบ มิกแม็กเลเวล1 หลับเลย
ตรงนี้ คือนะสิ่งที่มันเกิดขึ้น
มาดิครับ ตำรวจแล้วใหญ่เหรอ
ที่สูญเสีย
ตำรวจแล้วใหญ่เหรอ
เพราะพี่เชื่อว่า
บี้เลย
หรือแม้แต่คนที่ยืนดำน้ำตอนนี้ก็คง
จะตามเหรอ
อีกสถาบันอยู่ถูกไหมฮะ
ใหญ่เหรอตำรวจอะ
มีอะไรอยากจะบอก
มาวัดไหม
ช่วย
ฮะ หลับกันหมดเลย ไม่มีใครกล้าสู้
พันตำรวจเอก
แสดงว่าของเราใหญ่สุด
เปิดเผยบอกว่าคนร้ายเนี่ยมีแผนใช้ระเบิดที่วางริมกำแพงเพื่อให้อานุภาพการทำลายล้างฐานทหารแต่ระเบิดนั้นไม่ทำงานครับ
เฮ้ยนั่นมอไซค์อะไรอะ เฮ้ย มอไซค์นี่ดี คอปเตอร์ก็ตามไม่ทัน
และที่กองพลทหารราบที่
สวยแล้วไง
15 นะครับอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพันเอกยุทธการเพชรม่วงรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภาคในความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้านะครับก็มีการแถลงผลการปฏิบัติงานเดือนมิถุนายนโดยเฉพาะ
หนีละ ทางสนามบิน สนามบิน สนามบินอยู่นี่ ใช่ไหม
ความคืบหน้ากรณีคนร้ายบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องเพื่อใช้เป็นฐานโจมตีกองร้อยทหารพรานที่ 486 เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 13 มีนาคมที่ผ่านมาครับ
นี่คือน้ำบิน นอ น้ำบินอยู่ตรงนี้มาร์กไว้ก่อนแป๊บนึง ไม่ได้เพิ่งมารอบแรกเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้เองเหรอ
โดยสามารถเข้ายึดฐานบนเขาได้ 9 ฐานพร้อมกับออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีก 38 คนแล และปืนพร้อมกับกระสุนอีกจำนวนหนึ่ง ขณะที่ตัวเลขของยอดอาวุธปืนนะครับที่ถูกปล้นจากกองพันพัฒนาที่
ตรงนี้ก็ได้
4 เมื่อวันที่ 4 มกราคมปี 2547 สามารถตรวจยึดคืนมาแล้วจำนวน
ลบข้อมูลที่ไม่จำเป็น นะครับ
123 กระบอก ล่าสุดตรวจยึดเพิ่มมาได้อีก
ก็เล่นมานานแล้วแหละก็ต้องขอจบคลิปไปก่อนแล้วกันนะ
11 กระบอก เจ้าหน้าที่ลักลอบเข้าตรวจค้น
ส่วนนี้ขอจบคลิปไปก่อนแล้วกันนะอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับ
ในอำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา
นะครับสวัสดีครับ
ครับ